Woody House Diary พี สาม กลับมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินซื้อของแต่งบ้านที่ H and M Home IKEA แล้วก็มาอัปเดตบ้านนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราถึง process ไหนแล้วนะคะ ขอเปิดคลิปด้วยการพาเพื่อนๆมาเดิน H and M Home กันค่ะ เราโดนตกมาเพราะป้ายเซลล์หน้าร้านเลยค่ะทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้จัก H and M Home นะคะ ที่นี่จะขายทั้งของแต่งบ้าน ของใช้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เล็กๆต่างๆนะคะ ของสวยๆเยอะมากเลยนะคะทุกคน ก็คือเหมือนเขาแตกแบรนด์มาจาก H and M อีกทีนะคะ จะบอกว่าถ้าใครมาซื้อเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าจะใช้เวลาเดินนานมาก คือของมันน่าซื้อไปหมดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้บ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ เราเลยไม่ได้เน้นไปที่ของแต่งบ้านเท่าไหร่ แต่ว่ามองไปที่ของใช้ค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาจัดโปรอยู่ด้วยนะคะ เราไม่มั่นใจว่าเรา on คลิปนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะยังจัดโปรนี้อยู่ไหมนะคะ ของที่เราได้มาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก kitchenware ของใช้สำหรับ dining room ของใช้ในห้องน้ำแล้วก็ของแต่งบ้านเล็กน้อยนะคะ ตอนที่เรามาซื้อซื้อครบ หกพัน จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ก็คือจะลดไปเยอะมากเลย มาอัปเดตบ้านกันค่ะทุกคน ช่างติด fitting ชั้นรองเท้าแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าช่างติดอุปกรณ์กดกระเด้งมาด้วยนะคะ ทั้งที่จริงๆหน้าบานชั้นรองเท้าเราจะเป็นมือจับแบบนี้นะคะ มาตรวจจุดอื่นๆของชั้นหนึ่ง ช่างก็เริ่มมีการ mark จุดที่จะติด track light แล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการตรวจหน้าบานประตูต่างๆนะคะ ว่าเปิดแล้วเป็นยังไงติดขัดตรงไหนไหม ล้างเลื่อนเนี่ยเลื่อนดีไหมนะคะ เราว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ที่เราเข้ามาตรวจทุกวัน เผื่อว่ามีปัญหาเนี่ยเราจะได้รีบแจ้งช่างให้แก้ไขได้ทันนะคะ
เบียดกันปะ
อืมเบียด
อาจจะต้องให้เขาปรับ
ตรงจุดนี้ช่างบิวอินก็เริ่มเจาะตู้แล้วนะคะ เพื่อให้ช่างต่อเติมเนี่ยเข้ามาทำงานประกอบ hood แล้วก็เจาะโครงสร้างเพื่อต่อท่อ hood ออกไปด้านนอกนะคะ อันนี้เป็น mood บ้านตอนกลางวันหลังจากที่เราติดประตูกระจกลอนไปแล้วนะคะ จะบอกว่าบ้านเรามันสว่างมากเลยนะคะ ขนาดว่านอกห้องเนี่ยยังดูสว่างเลยนะคะทุกคนช่วงทำบ้านก็จะฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ ทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะเปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศไว้แบบนี้นะคะ ตรงชั้นสองที่ห้องทำงานเนี่ยเราจะมีตู้โชว์แล้วก็ตู้เก็บของด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ลองมากดกระเด้งดูนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติไหมติดขัดตรงไหนไหมนะคะ ตรงชั้นสาม partition ตรงนี้ช่างก็เริ่มเดินไฟแล้วนะคะแล้วก็เหลือแต่ติดกระจกค่ะทุกคน ตรงนี้จะมีกระจกใสนะคะ เราตั้งใจทำกระจกใสมาเพื่อให้ช่องแสงที่ชั้นสามเนี่ยมันส่งมาถึงห้องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ลองมากดกระเด้งดูนะคะ พบว่ามันติดปัญหาในการกดกระเด้งไม่ได้นะคะ แต่ก็เพิ่งรู้มาจากช่างทีหลังค่ะ ว่าจริงๆเราสามารถปรับหมุนตรงแท่งสีดำได้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นมาเช็คที่ห้องนอนนะคะ ตรง walk-in closet พบว่าช่างติดมือจับแล้วค่ะ สวยมากๆ แล้วก็มีการติดกระจกใสสีเทาแล้วนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นตู้โชว์กระเป๋า แต่ว่าตรงนี้นะคะ ช่างติดมาผิดค่ะทุกคน จริงๆจะเป็นกระจกเงาสองตัวนะคะ อันนี้ก็ต้องให้ช่างเขาแก้ไขอีกทีนึง เราก็พบว่าตรงราวบันไดมือจับหักนะคะ ตรงนี้เราก็รีบแจ้งช่างทันทีเลย ตอนกลางคืนก็เข้ามาดูอีกรอบนะคะ ลองมา test เปิดไฟดูนะคะ จะบอกว่าพอเปิดไฟแล้วสวยมากเลยนะคะ ทุกคน ห้องดูสว่างมากเลยนะคะ ตรงนี้เราชอบมาก บานประตูเสื้อผ้าที่เป็นบานทึบนะคะ เราจะใช้เป็น automatic light นะคะ แต่ว่าตรงไหนที่เป็นกระจกใสเนี่ย เราจะใช้เป็นแบบสวิตช์นะคะ เวลาเปิดเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดหรือว่าจะปิดก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องการเปิดไว้ในตอนที่เราปิดประตูอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถควบคุมได้ด้วยการใช้สวิตช์ค่ะทุกคน ตรงกระจกตรงนี้เราทำเต็มบานเลยนะคะ ตั้งแต่ฝ้าถึงพื้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ช่างทำซ้อร่องติดไฟแค่ข้างเดียวนะคะ เตรียมที่จะติดกระจกก่อนถึงค่อยติดไฟอีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้ช่างก็ซ้อร่องไว้ที่บานประตูแล้วนะคะ เตรียมที่จะติดกรอบอลูมิเนียมสีดำแบบนี้นะคะ Next day นะคะ อันนี้คือการทำเฟอร์นิเจอร์ hunting ของจริงค่ะทุกคน เราตามล่าเก้าอี้ที่เราอยากได้มากเลยนะคะ ชื่อว่ารุ่น d e f l i n g e ค่ะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของ IKEA นะคะ จะบอกว่าสวยมาก ต่างประเทศคือฮิตสุดอะไรสุด มารอบที่แล้วคือของหมดนะคะ รอบนี้ก็เลยตั้งใจมาซื้อเลยค่ะ เพราะว่าถามพนักงานมาเขาบอกว่าเข้าวันนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งสีเขียวสีดำนะคะ เราได้เป็นสีดำมาค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน พามาส่องเฟอร์นิเจอร์ IKEA กันค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นโซฟาที่น่ารักมากนะคะ ตอนนี้กำลังมามากเลย เราเห็นคนหนึ่งนะคะ เอาไปใช้ที่บ้าน จะบอกว่าบ้านเขาดูเปลี่ยน mood แล้วก็สวยมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังหาเก้าอี้นั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งไม่ได้เลยนะคะ พอมาดู IKEA ก็ยังไม่ค่อยถูกใจ ใครมีแนะนำตัวไหนบอกมาได้เลยนะคะทุกคน เดินไปเรื่อยๆก็ถึงโซนโคมไฟค่ะทุกคน จะบอกว่าโคมไฟที่นี่ราคาน่ารักมากนะคะ แค่หลักร้อยถึงพันต้นๆ ใครกำลังมองหาโคมไฟอยู่เนี่ย IKEA นี่เราก็แนะนำมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแจกันคอลเลกชันใหม่นะคะทุกคน น่ารักมาก หยิบใส่ตะกร้าแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ กลับมาดูบ้านตอนเย็นนะคะ ช่างก็ติด pendant lamp เป็นโคมไฟตรง island เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์ไฟแล้วก็ปลั๊กกาวที่เราซื้อมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นโคมไฟที่น่ารักมากเลยค่ะทุกคนช่วยเพิ่ม mood ให้บ้านดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนแรกช่างติดโคมไฟมาระดับที่สูงเกินไปนะคะ คุณแฟนก็เลยช่วยอาสาปรับระดับโคมไฟให้มันต่ำลงนะคะ ให้มันพอดีมากขึ้นนะคะ อัปเดตเรื่องไฟตอนนี้ช่างก็ทำการเจาะฝ้าเพดานแล้วนะคะ เพื่อที่จะติด track light แบบฝังเข้าไปนะคะแล้วก็มีการเจาะช่องสำหรับใส่ปลั๊กไฟตรงทีวีแล้วนะคะ มาต่อกันที่ชั้นสองค่ะทุกคน ช่างติดไฟ แอล อี ดี ตรงตู้เฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วนะคะ จะบอกว่าชอบมากๆ ห้องนี้ดูสว่างมากเลยนะคะ แค่เปิดไฟตรงตู้เนี่ย ก็คือสว่างแล้วนะทุกคน ไม่ต้องอาศัยไฟห้องแล้ว เวอร์ปะ ชั้นสามก็ติดไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติดกระจกแล้วค่ะทุกคน กระจกใสตรง partition นะคะ ส่วนนี้เป็นห้องนอนค่ะทุกคน ช่างติดกรอบอลูมิเนียมแล้วนะคะ จะบอกว่าสวยมาก เราชอบมากเลยนะคะ ส่วนตรงกระจกใสที่ช่างติดผิดนะคะ ช่างก็ทำการเอาออกไป แล้วก็เตรียมที่จะติดกระจกเงากลับคืนอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนแรกช่างใช้สกอตเทปแปะตรงมือจับให้มันแน่นนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่แล้วก็เลยลอง test เปิดดูนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเอาราวออกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะประกอบคืนทีหลังค่ะทุกคน อีกจุดหนึ่งที่เราชอบมากของ Walk-in Closet นะคะ คือกระจกโต๊ะเครื่องแป้งค่ะทุกคน จะบอกว่ามันใหญ่สะใจมากเลยนะคะ อันนี้ลอง test เปิดไฟดูค่ะทุกคน ขนาดมีไฟแค่ข้างเดียวยังสว่างขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้เตรียมที่จะติดไฟอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ กระจกเราทำยาวถึงพื้นเลยนะคะ ทุกคนช่วยให้ห้องมันดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็มา list จุดไฟที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟหรือว่าปลั๊กกาวนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอเนี่ยเราก็จะไปซื้อมาที่โฮมโปรนะคะทุกคน ตรงโถงบันไดตรงนี้เดี๋ยวช่างไฟต้องเตรียมติดโคมไฟเพดานอีกทีนึงนะคะ ชั้นสองเราก็มีงานเดินไฟเพิ่มนะคะ ตรงนี้ช่างก็เดินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำการติดตั้ง paper ball lamp เองอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ระวังมันอาจจะขาดได้นะคะทุกคน แต่พอติดเสร็จแล้วก็พบว่ามันใหญ่ไปค่ะทุกคน อันนี้ต้องทำการสั่งซื้อใหม่นะคะ คือห้องเราฝ้าไม่ได้สูงนะคะ เราใช้ขนาด แปดสิบ เซนเนี่ย ขนาดว่าไม่ได้ดึงสายมายาวเกินไปนะคะ คือแฟนเดินแล้วหัวชนเลยนะคะ มาอัปเดตชั้นสองเพิ่มเติมค่ะ ตอนแรกระหว่างเสากับตู้ที่ดูโล่งๆเนี่ยเราเตรียมจะติดกระจกใสแบบนี้นะคะ เปิดไฟอีกรอบพอกรุบกริบค่ะทุกคน แค่เปิดไฟตรงชั้นวางของในห้องก็สว่างแล้วนะคะ เพราะว่าชั้นเราใหญ่มาก ใครกำลังมองหาของแต่งบ้านจะบอกว่าโคมไฟแค่ตัวเดียวก็ช่วยเปลี่ยน mood บ้านให้ดู cozy แล้วก็ homey มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ผ่านไปแค่แป๊บเดียวบ้านเราก็เสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าฝากติดตาม Woody House กันไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ว่าถ้า complete แล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราลองมา test มือจับอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเป็นขนาดที่เราชอบไหม เพราะว่าในแบบ ทรี ดี เนี่ยจะทำออกมาใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่านี้บริษัท Built-in เขาหาได้มาเป็นขนาดนี้นะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้จะเป็นการ customize นะคะ ซึ่งราคาสูงมาก เราก็เลยตกลงเป็นแบบนี้ไปค่ะ ถัดมาเราก็มาทำการนับปลั๊กกาวแล้วก็สวิตช์ไฟที่เราซื้อมาให้ช่างเปลี่ยนทั้งบ้านนะคะ ว่าเพียงพอไหม ตัวนี้เราซื้อมาเป็นของ Schneider นะคะ ตัวกรอบเขาจะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ส่วนสวิตช์ไฟเนี่ยก็จะคล้ายๆเปียโนนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ ตัวนี้จะดูกลมกลืนไปกับผนังนะคะ จะสวยกว่ายี่ห้อเดิมที่โครงการให้มานะคะ เราชอบเสียงตอนเปิดปิดสวิตช์มากเลยนะคะ มันแบบปอกแป๊กดีมาก ผนังห้องครัวของบ้านเราเนี่ยจะมีการปูกระเบื้องผนังห้องครัวด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยทาง built-in ก็เอาสียาแนวมาให้เราเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ เราใช้ยาแนวเป็นตาจระเข้ เราเลือกเป็นสีเทาแกรนิตนะคะทุกคน เราลองเอากระเบื้องมาวางที่หน้างานจริงนะคะ ตรงเงาเนี่ยมันดูออกเป็นสีเทาๆ เราเลือกเป็นสีเทานะคะ กระเบื้องเราขนาดคือใช่มากเลยนะคะ ของจริงสวยมาก แวะมาให้ดูผลงานหลังเปลี่ยนสวิตช์ไฟค่ะทุกคน จะบอกว่าช่างเปลี่ยนสวิตช์ไฟให้แล้วมันน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ยิ่งสามช่องเนี่ยยิ่งน่ารักมากเลยนะคะ คล้ายๆแป้นเปียโน แต่บอกว่ามันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ทำให้บ้านเราดูสวยขึ้นได้นะคะ อันนี้เป็นก่อนสองอาทิตย์สุดท้ายนะคะ ช่างเริ่มแปะ Post-it เก็บงานรายละเอียดต่างๆแล้วนะคะ ตอนนี้มี Post-it แปะเต็มทั่วบ้านเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่มาให้ดูชั้นสามนะคะ ช่างเขาทำการติดตั้งกระจกเงาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่ากระจกใหญ่สะใจมากค่ะ เราชอบมากตัวนี้ แต่ใดๆก็คือยังไม่ complete นะคะทุกคน เพราะว่าเกิด gap ระหว่างตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้หน้าบานยังปิดไม่สนิทเห็นแสงด้านในนะคะ ตรงนี้ช่างก็ต้องทำการแก้ไขต่อไปค่ะแต่ว่ายังไงเราจะมาอัปเดต Woody House อี พี ต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะคะทุกคน ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน